สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะเอาสูตร2ตัวล่างมาฝากทุกๆท่านครับ อันนี้ขอบอกไว้ว่าเป็นสูตรใหม่ครับ แต่ว่าสูตรใหม่นี่มัน ตัวเลขมันน่าเสี่ยงดูครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะใช้ ตัวเลขแบบไหน ผมจะใช้ เลขหน้า3ตัวครั้งที่1แล้วก็เลขหน้า3ตัวครั้งที่2นี่ครับ ใช้เลขหน้า3ตัว1 2นี่ครับ บวกกันแล้วก็ นับตัวเลข เดินหน้าไปครับ อย่างงวดนี้ ผมจะเริ่มจากงวดนี้ไปก่อนครับ ย้อนให้ไปดูแค่3งวดก็พอ เราไม่ต้องไปย้อนดูเยอะ เสร็จแล้วก็จะเดินหน้าคำนวณต่อ แต่ที่ย้อนให้ดูเนี่ยจะได้เห็นคร่าวๆว่าเอาตัวเลขตัวไหนมาบวก แล้วก็ ส่วนชุดแรกนี่ เอาเลข3ตัวเนี่ยบวกรวมกันครับ เนี่ยครับ1บวก7เป็น8 8บวก3ก็เป็น11ก็เอาเลข1มาตั้งครับ ต่อไปก็เอาชุดหลังครับ เอา2บวก2ครับบวก0ก็จะได้4ตั้งแบบนี้ครับ1กับ4แล้วก็นับเดินหน้าไปครับ ทีนี้ก็มาตีเส้นครับ เราก็จะได้ตัวที่ไม่ได้ตีเส้นก็คือชุดแรกคือ2 4ชุดบนได้2 4ชุดล่างได้4 6งวดถัดมามันออกอะไรครับ จาก606เราเริ่มที่606งวดถัดมามันออก662ข้างล่างออก37 6 6 2 3 7ตรงนี้มันได้6 2ครับได้ข้างบน แล้วมันได้เลขล่างตรงไหน อันนี้เราได้ชุดแรกไปแล้วใช่ไหมทีนี้เราก็เอาชุดหลังมาครับชุดที่ตีเส้นไว้ แถวแรกก็จะได้1 3ชุด2จะได้5 7นี่ครับ แถวบนเนี่ยมันจะเป็นหลัก10เลยครับ หลัก10 2ตัวล่าง แล้วเลข4ตัว ชุดแรกได้บน ชุด1ชุด2ได้3 7ก็ได้ล่างกับบนไป2ชุด แล้วทีนี้ เอาเลข2ตัวนี่บวกกันอีกทีนึงครับ นี่2บวก4ตรงนี้จะได้6แล้วก็เพิ่มอีกแต้มก็เป็น7 2ตัวนี่จะมา หลักหน่วยล่างเลยครับ ก็เข้าไปที่7ตัวนี้ก็เข้าไปที่6ข้างบน ได้6 2แล้วทีนี้ก็เอา แถวนี้บวกกับบนกับล่างบวกกันตรงนี้4บวก2ได้6อันนี้เป็นเลขวิ่งเลยครับ แล้วก็6บวก4ก็ได้0ชุดนี้จะได้เลขวิ่งเลย เท่ากับว่ามา6บนได้เลขวิ่ง ชุดนี้แน่นครับ สำหรับสูตรนี้ เลขมันหลากหลายครับแล้วเลขมันแน่นขึ้นด้วย ก็ ชุดแรกได้6 2ก็เข้าบนไปตรงนี้ก็ได้ล่าง และทีนี้ ถ้าจับคู่ล่าง เอาตรงนี้จับครับ เอาเลขแถวบนนี่ครับเพราะ2ตัวนี่มันจะอยู่หลัก10ล่างเลย เอา16เราจับ16ครับ16 17จะได้อยู่4ชุดก็36 37นี่ครับ เลขก็เข้าไปที่37ฉะนั้นมันก็ได้2ตัวล่าง งวดต่อไปครับ ก็เอาที่มันออก6 6 5 5 9นะครับมาคำนวณต่อครับ ใช้เลขหน้า ทั้ง1ทั้ง2นะครับ ส่วนตัวหน้าเราก็ใช้0 5 3บวกรวมกันก่อนก็จะได้8 อ๋อจาก1กันยาก็ต้องเป็น16กันยาครับขอโทษ เดี๋ยวครับสับสนกับ ตัวเลขที่ออก16กันยาออก66237ใช่ครับ16กันยาออก66237ต่อไปเราก็เอา16กันยาครับต้องเป็น16กันยาครับ คำนวณต่อ16กันยาครับ ก็ใช้เลขหน้า230กับ904นี่ครับ อย่าง230ก็บวกข้างหน้าก็จะได้เลข5ส่วนเลขหลังก็จะได้ บวกกันรวมกันแล้วก็จะได้เลข3ก็เท่ากับว่าได้5กับ3 3 4 5 6ตีเส้นเหมือนเดิมครับ จับคู่ครับ แถวบนนะเริ่มจากแถวบนก่อน จะได้6 8แถวล่างก็จะได้3 5แต่ผมจะไม่เน้นชุดแรกครับผมจะเน้นชุดหลัง เพราะว่าชุดแรกนี่ ไม่ได้เน้นเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ก็มา6เลขออกอะไรครับ6 6 5 5 9แล้วก็ชุดหน้างวดที่2นี่ก็ได้6 5ไป ต่อด้วยชุดหลังครับ ก็เริ่มจาก5แล้วก็7ชุดล่างก็จะได้4 6 2ตัวนี่จะอยู่หลัก10บนนะครับ นี่จะอยู่หลัก10บน2ตัวนี้ แต่ถ้ามันมาข้างล่างก็ถือว่าตัวเลขมันคู่กัน แต่ที่มันจะคู่กันคือตัวนี้ครับ เอา6บวก3ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ6 3ตรงนี้บวกกัน6 3จะได้เท่าไหร่ครับได้9นับเพิ่มก็เป็น0 ต่อไป ใช้2ตัวนี่ครับเป็นหลัก10ล่างครับ5กับ7จับคู่59 50 79แล้วก็70ตัวเลขที่ได้ก็คือ ข้างล่างออก59ครับ นี่ครับ1ตุลาออก66559ก็เข้าไปที่ ตรงนี้ก็ได้5หลัก10ตรงนี้ได้9หลักหน่วยล่างก็เลขเข้าไปที่59ครับ ตรงนี้ และตรงนี้ก็ได้65ข้างบน ไอ้2ตัวบนเนี่ย มันมาได้ทั้งหลัก10หลักร้อยนะครับอย่างงวดแรกก็662ก็มา6 2ตัวนี่ครับ งวดถัดมาออก665อันนี้ก็ได้ทั้งหลักร้อยกับหลัก10หลักหน่วยก็ออก65ไป งวดต่อไปครับ ก็เอา665นี่ครับ คำนวณ ก็ใช้เลขหน้าเนี่ยครับ053กับ812ส่วนตัวหน้าตัวแรกก็จะได้8ตัวที่2ก็จะได้1รวมกันแล้วจะได้1เท่ากับว่าได้8กับ1ชุดแรกได้แบบนี้ครับ แล้วได้ตรงนี้หลักร้อยผมบอกว่าไอ้2ตัวเนี่ย เห็นไหมครับตัวทะแยงมุมแบบเนี้ย มันมาได้ทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักสิบ แต่งวดที่มันออก962ตัวนี้มัน ได้หลักร้อย อันนี้คือชุด1ชุด2ชุด1ชุด2แต่ผมจะเน้นชุด2ครับเพราะมันเป็น2ตัวล่าง ก็ นี่ครับ ชุด2จะได้80กับ24ข้างบนเนี่ยมันจะมีหลัก10 2ตัวล่างอยู่ มันออกอะไรครับ96200ใช่ไหม นี่ครับ ได้8กับ0ก็0มาหลัก10และทีนี้ก็เอา9บวก1ตรงนี้ครับ9บวก1ได้0นับเพิ่มก็เป็น1จับคู่ครับ ก็จะได้80 81 00 01เห็นไหมครับ มันได้00 2ตัวล่าง นี่ครับ3งวดติดครับ และตรงนี้เป็นหลักร้อยครับ ส่วนเลขวิ่ง งวดแรก6กับ0ก็มา62งวดที่2 9กับ3มาล่างครับ วิ่ง9มาล่างเลย ถ้าเราวิ่งบนล่างครับ มันจะได้ทั้งบนทั้งล่าง เข้าไปที่9ส่วนงวดนี้ ได้0กับ4ก็เท่ากับว่ามา0ล่าง ต่อไปครับ งวดวันที่1พฤศจิกาครับ ใช้เลขหน้าเนี่ยครับคำนวณต่อครับ เลขหน้ารวมกันก็จะได้18ก็เอาเลข8ครับ ชุด2 5 6 11บวก1ก็เป็น12 2ตัวเนี่ยต้องมาหลักร้อยตัวหนึ่งครับผมว่างวดนี้ เลข9กับเลข4เพราะมันมา ได้ทั้งบนทั้งล่างครับมาได้ทั้งหลัก10กับหลักร้อยครับเห็นไหมครับ อันนี้เข้าไปที่65ก็6ก็ยังมาอยู่ เนี่ยมาทั้งหลัก10หลักร้อยตรงนี้ก็มาทั้งหลัก10หลักร้อย อย่างงวดถัดมาออก962ก็หลักร้อยมาครับนี่ครับ เลขออก962ในตรงนี้ก็มา00ตรงนี้มา59ตรงนี้ อันนี้มา37ตรงนี้ ตรงนี้ได้59ตรงนี้ก็มา00ต่อไปครับ ชุด2ครับ ผมว่าเลข0กับเลข8 0ยังอยู่มั้งครับ นี่ครับได้80อีกแล้ว ไม่แน่ครับ0อาจจะยังอยู่หรือไม่ก็เลข8 9บวก2ตรงนี้ครับได้11ได้1กับ2จับคู่ครับ8 8 1ได้81ครับ82 01 02นี่ครับ เลข ชุด2ตัวล่างครับงวดประจำวันที่1พฤศจิกาครับ ก็ เดี๋ยวมันลุ้นกันครับ ก็คลิปนี้ก็เอาชุด2ตัวล่างมาฝากทุกท่านแค่นี้ครับใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆทุกๆท่านครับลุ้นครับ สวัสดีครับ